อีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าน่าจะเป็นประเด็นร้อน
อืม ครับ
ที่เกี่ยวเนื่องกับรัฐบาลด้วยนะ
ก็เกี่ยวเนื่องกับรัฐบาลเกี่ยวเนื่องกับตัวรัฐมนตรี
ครับ
เกี่ยวเนื่องกับนโยบายด้านพลังงาน
อืม
อะไรต่างๆตรงนั้นนะครับนะฮะนั่นก็คือกรณีของคุณ พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงพลังงานนะฮะก็ต้องบอกว่าล่าสุดก็เรียกว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า งานเข้า
ครับ
นะฮะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับมีการไปร้องรู้สึกว่า2ท่านนะคุณจตุพรนะที่ไปร้อง
ครับ
เรื่องของให้มีการตรวจสอบคุณพีระพันธ์นะครับ
ใช่
นะฮะเอาคนแรกก่อนไหม
ครับ
ที่ยื่นไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็เป็นทางด้านคุณสนธิยาสวัสดีนะครับอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการและผู้ติดตาม ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนะครับได้เดินทางเข้ายื่นเอกสารเพิ่มเติมต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ป.ช.
ครับ
เพื่อขอให้ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเกี่ยวกับนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
อืม
รวมถึงหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
ครับ
โดยประเด็นแรกเนี่ยคือ1ทางด้านนายพีระพันธ์เนี่ยเป็นกรรมการบริษัทและถือหุ้นในบริษัทรพีโสภาคจำกัด รวมถึงบริษัทอื่นๆรวม4บริษัท การกระทำดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นการอาจจะเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 187 ประกอบกับพระราชบัญญัติหุ้นส่วนและหุ้นของคณะรัฐมนตรี รวมถึงพระราชบัญญัติการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ป.ช.พุทธศักราช 2561 โดยเฉพาะในกรณีที่เกี่ยวข้องกับการขัดกันแห่งผลประโยชน์
อืม
อธิบายง่ายๆนะครับเขา
ครับ
คือเดิมเนี่ย
อือ
คุณพีระพันธ์เขามี หุ้น แล้วก็มีชื่อเนี่ย
ครับ
เป็นกรรมการเนี่ยอยู่ใน4บริษัทที่อยู่ด้านหน้า
อือ ครับ
ท่านผู้ชมนะเวลานี้
อืมครับ
นะครับ ถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ครับ
เราจะไม่เห็นจำนวนผู้ถือหุ้นนะ
อือ
ก็จะเห็นว่าหุ้นเนี่ยก็อาจจะมีบางส่วนแต่ถ้าเกิดจะดูลึกเนี่ยก็อาจจะต้องเข้าไปในอีกช่องทางหนึ่ง
อือ ครับ
ของกรมพัฒนาธุรกิจแต่เบื้องต้นเนี่ย4บริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทเดิมที่คุณพีระพันธ์เนี่ย
อือ
เขามีหุ้นอยู่แล้วบางบริษัทมีชื่อเป็นกรรมการ
อ่า ครับ
ผู้มีอำนาจลงนาม
อืม
ของบริษัทด้วยนะครับมันก็เลยเป็นที่มาแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพีระพันธ์เนี่ย
อืม
จะมีการชี้แจงไปแล้วนะ
ครับ
ว่ามีการ ฝากบริษัท
อือ
หลักทรัพย์จัดการเนี่ย
ครับ
เข้ามาจัดการเรื่องของตัวหุ้น
อืม
เหมือนกรณีหลายๆรัฐมนตรีเหมือนกัน
ครับ
ที่เขาก็มีการฝาก
อ่า
หุ้นตรงเนี้ย
ครับ
ไปให้กองทุน
อือ
เป็นคนบริหารจัดการ
อ่าใช่
เป็นการชั่วคราวก่อน
อืมครับ
นะครับ แต่ ข้อเท็จจริงที่คุณสนธิยานเนี่ยเขาไปยื่นเนี่ยคือเขาไปดูในตัวใบบริคณห์สนธิ
อือฮึ อืม
เป็นใบจดจัดตั้งเนี่ย
อะฮะ
ยังมีชื่อ
ครับ
ของคุณพีระพันธ์เนี่ย เป็นกรรมการอยู่ไง
อ๋อยังปรากฏชื่อเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นด้วยนะ
ใช่
ในบริษัททั้ง4บริษัทนี้
ใช่
อา
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใน
ครับ
ตัว วิธีการ
ครับ
นะครับในเรื่องของการที่จะโอนหุ้นให้บลจ.เข้าไปบริหารจัดการเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เขาจะมีเงื่อนไขอะไรยังไงคำว่าเงื่อนไขที่ว่าคือจะต้องมีการโอนชื่อ
อืม ครับ ครับ
ไปเป็นของบลจ.หรือเปล่า
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิด
อาๆก็จะโยนเข้าไปเป็นเขาจะมีอาจจะตั้งเป็น trustee อะไรเป็น trust ขึ้นมา
ใช่ไหม
อาใช่ๆเป็นเหมือนเข้ามาเป็นผู้ลงทุนแทนนะครับ
ซึ่งตัวเองก็จะไม่มีชื่อเป็นคนถือหุ้นอีกต่อไปปะ
อะฮะ ก็จะไม่มีชื่อแต่ให้รู้ว่าเป็นเขาแหละแต่ว่าเขาจะไม่มีบทบาทเข้าไปเกี่ยวข้อง
ถูกต้อง
อานะครับ
นะครับแต่ปรากฏเรื่องนี้เนี่ยทางคุณสัญญาณบอกว่าพอไปดูในตัวใบบริคณห์สนธิเนี่ย
อือฮึ
ทางด้านคุณพีระพันธ์เองเนี่ยก็ยังมีชื่อปรากฏอยู่
อือฮึ
ก็เลยอยากจะให้ทางป.ป.ช.เนี่ยได้มีการตรวจสอบ
อา
เพราะอย่างที่บอกว่ามันเคยมีกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านี้มาละ
อือฮึ
นะครับที่เกี่ยวเนื่องกัน
ครับ
นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีข้อเท็จจริงนะครับเพิ่มเติมจากงบการเงินรอบบัญชีวันที่1มิถุนายน
ครับ
ปี 2566 ถึง 31 ธันวาคม 2567 จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่ระบุชื่อของนางโสภาพันธ์สารีรัฐวิภาคมารดาของคุณพีระพันธ์นะครับที่เสียชีวิตแล้วและหุ้นที่เป็นมรดกไม่ได้มีการจัดการปันทรัพย์มรดกแต่อย่างใด
อือฮึ อืม
ซึ่งก็ถือเป็นการยึดถือหุ้นเพื่อประโยชน์ส่วนตัวโดยไม่ได้มีการจัดการระยะเวลาเกิน 5 ปี
อือฮึ
จึงถือเป็นการครอบครองทรัพย์สินในลักษณะปรปักษ์ โดยรวมหุ้นถือเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดหนึ่ง
อืมอ๋อก็คือเอาง่ายคือเคสนี้คล้ายๆกับคุณพิธาไหม
คล้ายๆคุณพิธา
เออก็คือว่าโอเคละแม้ว่า คุณมารดาของทางคุณพีระพันธ์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแต่เนื่องจากว่าทรัพย์สินมันยังไม่ได้จัดสรรเพราะฉะนั้นแน่นอนแล้วพอยังไม่ได้เป็นการจัดสรรอะไรต่างๆคุณพีระพันธ์ก็ย่อมมีสิทธิ์ในทรัพย์สินตรงนั้น
ครับ ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะเหมือนก็คุณพิธาตอนนั้น
ใช่ ใช่ที่
ช่วงไอทีวี
คุณพ่อเนี่ยไปถือหุ้นที่บริษัท ITV
อ่าใช่
แล้วปรากฏว่าไอ้หุ้นอันเนี้ยมันยังไม่ได้ถูกโอนให้ใครคนใดคนหนึ่ง
อ่า
ที่เป็นทายาท
ครับ
นะครับเพราะว่าคุณพิธาเนี่ยเขาก็มีพี่น้อง
อือหือ
นะครับก็ยังไม่ได้มีการจัดสรรปันส่วนกันในส่วนนั้นนะครับยังอยู่ในกองมรดกที่ทุกคนเนี่ย
อ๋ออ่า ครับ
มีสิทธิ์อย่างเท่าๆกัน นะครับแล้วก็มีผู้จัดการมรดกเนี่ยเป็นคนบริหาร
อืม อือฮึ
จัดการเรื่องนี้
อ่าเออครับ
นะครับ และที่สำคัญคือ กรณีที่เกิดขึ้นทั้งกรณีคุณธนาธรเอ่ยคุณวิธานเอ่ยเนี่ย
อือฮึ
เวลาเราจดจัดตั้งบริษัทเนี่ยมันก็มีประเด็นหนึ่งนะ
อือฮึ
ที่ก็ถูกเทียบเคียงเหมือนกัน ว่าในใบบริคณห์สนธิเนี่ยวัตถุประสงค์ของบริษัทเนี่ย
อือฮึ
แม้ว่าบริษัทนี้จะทำเป็น
อืม
บริษัทที่
อสังหาริมทรัพย์หรืออะไรต่าง
แต่เวลาจดเนี่ยเขาจดติ๊กทุกข้อเลย
ๆอ๋อ ก็คือติ๊กแบบครอบจักรวาล
เพื่อให้อนาคตถ้าเกิดบริษัทจะทำกิจการอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ขัดวัตถุประสงค์
อ๋อ อ๋อไม่ขัดวัตถุประสงค์
ของนิติบุคคล
อ๋อแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเพิ่มวัตถุประสงค์
ถูกต้อง
ทำให้ครอบจักรวาลซะ
แต่ปัญหาคือหนึ่งในนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของสื่อ
อ้าว
ที่มันติ๊กอยู่ด้วยไง
อ้าว
มันเคยมีกรณีที่
ครับ
ก่อนหน้านี้นักการเมืองเขาก็โดนไง
อืม
ว่าบริษัทเนี่ยไม่ได้ทำกิจการเรื่องสื่อโดยตรง
อืมอืม
แต่ในใบบริคณห์สนธิ
ครับ
ที่ ติ๊กเรื่องของวัตถุประสงค์เนี่ย
อืม
มันติ๊กอยู่นะ
อ่า
ว่า บริษัทคุณเนี่ยตั้งมาเพื่อจะทำธุรกิจสื่อเหมือนกัน
ครับ อ๋อเหมือนคุณธนาธรก็เจอเรื่องจิ๊บจ้ะฮะ
อันนี้แหละ
ไอ้บริษัทที่ทำไอ้ magazine จิ๊บนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเมืองเลยก็แค่โชว์ว่าไปท่องเที่ยวที่ไหน
อ่า ครับ
หนังสือแจกบนเครื่องเอาพูดง่ายๆยังโดนเลยใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่
เพราะว่าคำว่าสื่อ
คำว่าสื่อ
อ่า
นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
ครับ
ที่อาจจะถูกหยิบยกมาตีความ
ครับ
เหมือนกัน
นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ ไอ้บริษัทที่ว่าฮะ ที่ชื่อว่าโสพีไอ้ลพีโสภาขออภัยฮะ
ครับ
ก็ยังพบว่ามีการกู้ยืมเงินเพื่อการลงทุนด้วยนะ
อืม
14 ล้านอันนี้ตามข้อมูลนะครับ
ครับ
ขณะที่นายพีระพันธ์ดำรงตำแหน่งในช่วงของรัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสิน และก็ยังคงสถานะเป็นกรรมการอีกหลายแห่งก่อนที่จะลาออกในช่วงของรัฐบาลของนางสาว แพทองธารเอาง่ายๆคืออ้าวโอเคถึงแม้ว่าในยุคของคุณแพทองธารออกมาแล้วแต่ตอนที่
อืม ครับ
เป็นยุคเป็นรัฐมนตรีในช่วงของคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีอ้าวคุณมีตรงนี้นี่
ครับ
อันนี้จะเป็นผลหรือเปล่านะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ถ้าไปดูลงไปลึกอีกนะฮะคุณจตุพรฮะปรากฏว่า มีการประเมินนะครับว่าการกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 167และต้องมีการตรวจสอบว่ามีการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเป็นเท็จหรือไม่อ้าวอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ
อืมอืม ครับ
ว่าคุณบอกไหมว่าคุณถือหุ้นบริษัทนี้
อืมอืม
คุณเป็นกรรมการบริษัทนี้นะครับรวมถึงการเกิดผลประโยชน์ทับซ้อนระหว่าง ผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์สาธารณะที่ถือเป็นการกระทำที่อาจถือเป็น จริยธรรมร้ายแรงเลยนะ
ครับ
ตามข้อกำหนดของจริยธรรมของคณะรัฐมนตรี ปี 2561 หรือไม่อันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งฮะ
อืม
อันแรกคือ 167 ก็คือว่ายื่นทรัพย์สินหรือไม่ อันที่2คือ จริยธรรม ผิดหรือไม่
ครับ
โดยเอกสารที่ยื่นไปแล้วนะครับก็พบว่าเมื่อวันที่3 เมษายนเนี่ยถูกนำพิจารณาต่อไปอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับก็คือมันมีหลายช็อตนะคุณจตุพรถ้าไล่ตามกฎหมายเนาะอันดับแรกคือ187ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถือบริษัทเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติหุ้นส่วนและหุ้นของคณะรัฐมนตรี
อืม
และอันที่2คือกฎหมายป.ป.ช.ก็คือพระราชบัญญัติป.ป.ช.พูดง่ายๆ 2561แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ใช่ เรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สิน อืม
เรื่องของ จริยธรรม
ครับ
อันนี้ก็เป็นพ.ศ. 2561 อันนี้ว่าด้วยเรื่องของ
อืม
จริยธรรมร้ายแรง
ใช่
ของคณะรัฐมนตรีนะครับ
ครับก็ถือว่ามีกฎหมายหลายฉบับเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ
อือฮึ
จากการตรวจสอบข้อมูลการถือหุ้นของคุณพีระพันธ์เนี่ยเป็นกรรมการและถือหุ้นในบริษัทเอกชน 4 แห่ง
ครับ
ได้แก่ 1 บริษัทVP Aerotech จำกัดนะครับจดทะเบียนจัดตั้งวันที่ 12 ตุลาคม
ครับ
2532 ด้วยทุนจดทะเบียน 80 ล้านบาท
อืม
ประกอบธุรกิจการเช่าและดำเนินการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของตนเอง
อือฮึ
หรือการเช่าจากผู้อื่นที่ไม่ใช่เพื่อเป็นที่พักอาศัย
ครับ
โดยทางด้านคุณพีระพันธ์เนี่ยถือหุ้นอยู่ประมาณ 588,500 หุ้น
อืม
คิดเป็นสัดส่วน 73.58% ของทุนจดทะเบียนทั้งหมด มีกรรมการนะครับ
อืม
3 คน
ครับ
ได้แก่พลโทเจรนัยวงศ์สะอาด นายสยาม บางกุลธรรมและร้อยเอกพีรพัฒน์บุญเจริญ
อือฮึ แบบบริษัทนี้ผมขอ ไฮไลท์อยู่ตรงเรื่องของการถือหุ้น
ครับ
73.58% และกรรมการ 3 คนหนึ่งในนั้นคือพลโทเจรนัยวงศ์สะอาดผมอยากให้ไฮไลท์ชื่อนี้ไว้
ค
ไฮไลุ้ท์
นๆนะ
คุณไหมคุณไหม
ชื่อคุ้นอยู่
คุณอยู่นะฮะอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็น ผู้ที่ รู้ใจ รู้งาน กับคุณพีระพันธ์เป็นอย่างดี
ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษานะ
ของรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพลังงาน
อ๋อเป็นที่ปรึกษา
ใช่ไหมฮะ ถ้าจำกันได้ ก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นคำสั่งอยู่
ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือคนนี้คงจำกันได้ฮะเป็น เขาเรียกว่า เป็นผู้เสนอตอนนั้นคงจำไม่ได้ทำหนังสือถึงคุณพีระพันธ์ให้มีการชะลอเรื่องของการประมูล ไอ ขุดและขนถ่านหินที่ เหมืองถ่านหินที่แม่เมาะไง
อ่า
คงจำกันได้อันเนี้ยชื่อนี้นะคุ้นๆนะฮะ
ครับ
เกี่ยวพันกับคุณ พีระพันธ์แบบเขาเรียกว่า แตงเมเลยแหละนะฮะก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกันนะครับใกล้ชิดสนิทสนมยังไงท่านไปหาข้อมูลผมว่าท่านรู้อยู่แล้วนะครับ
อืมอืม
อันที่2บริษัท P&S Land and Development จำกัดอันนี้ก็จดตั้งวันที่12ตุลาคมปี32ทุนจดทะเบียน5ล้านบาทนะครับวัตถุประสงค์เพื่อซื้อขายเช่าและให้เช่าที่ดินและอสังหาริมทรัพย์และเช่า รถยนต์ขายฝากจำนองแลกเปลี่ยนและจัดหาที่ดิน โดย คุณพีระพันธ์นะครับถือหุ้นในบริษัทนี้46ขออภัยฮะ 46,500 หุ้น
ครับ
ก็คิดเป็นสัดส่วน 93% ของทุนจดทะเบียนทั้งหมด
อืม
มีกรรมการอยู่2คนคือ1คุณกนกวรรณลิ้มสุวรรณ2 พลโทเจรนัยวงศ์สะอาดอีกแล้วครับท่านอันนี้นะฮะอันนี้บริษัทที่2นะครับ
ครับ แต่บริษัทที่3นี่แหละฮะที่กำลังกลายเป็นปัญหาแล้วก็มีการยื่นตีความกัน
ครับ
นั่นคือบริษัทระพีโสภาคจำกัดนะครับจดทะเบียนจัดตั้งวันที่5มิถุนายน 2556 ด้วยทุนจดทะเบียนจำนวน3ล้านบาทนะครับวัตถุประสงค์หลักคือประกอบธุรกิจพัฒนาอสังหา
อือฮึ
มีคุณพีระพันธ์เนี่ยถือหุ้นสัดส่วน 22,000 หุ้น คิดเป็น 73.33% บริษัทมีคณะกรรมการ2คน
อืม
คือคุณพีระพันธ์สาลีรัฐวิภาค
อ๋อ
และคุณโสภาพันธ์นะครับสาลีรัฐวิภาคคุณโสภาพันธ์เมื่อกี้ก็คือมารดา
อือฮึ อ๋อ
ของคุณพีระพันธ์
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้อันนี้
<coughs> ขอไปฮะ
ทั้งถือหุ้นโดยตรง
ครับ
และเป็นกรรมการอันนี้ไฮไลท์เป็นกรรมการนะ
นี่แหละ
เป็นกรรมการเป็นกรรมการ
คือตอนแรกเนี่ยแค่ถือหุ้นอาจจะ ชี้แจงได้ว่าก็มีการแบบโอนหุ้นไปให้
อือฮึอ่าอ่า อ่า
บริษัทจัดการกองทุน
อ่าก็เป็นไป
เขาดำเนินการแล้ว
อ่า
แต่พอมันมีชื่อเป็นกรรมการด้วยเนี่ย
อือฮึ
มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
อืม
ตัวกฎหมาย
ครับ
ที่จะขัดกันหรือเปล่า
อ๋ออย่าลืมฮะกรรมการเป็นผู้ ลงนามอะไรต่างๆนะ
ครับ
รู้เห็นเป็นใจรู้ทุกเรื่องในบริษัทนั้นถ้าไม่ผ่านกรรมการไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทจะทำอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอน
ครับ
กรรมการต้องรู้ต้องเห็นอันนี้คือตามนิยามนะเพราะฉะนั้นการเป็นกรรมการมันตอกย้ำ
ครับ
ในแง่ของการเป็นผู้มี ส่วนได้ส่วนเสียในบริษัทนั้นอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ บริษัทที่4นะครับเป็นบริษัทโสภาคอลเลกชันจำกัดนะครับจดทะเบียนจัดตั้งวันที่21กันยายน 2561 ด้วยทุนจดทะเบียนนะครับ1ล้านบาทวัตถุประสงค์ในการประกอบธุรกิจผลิตเครื่องประดับจากอัญมณี
อืม อืม ครับ
และโลหะมีค่านะครับมีคุณพีระพันธ์ถือหุ้น 1,000 หุ้นคิดเป็นสัดส่วน 10% ของทุนจดทะเบียนทั้งหมด
ครับ อืม
มีกรรมการ1ท่านคือนางสาวภัทราพันธ์สารีรัฐวิภาค
อืม
นะครับก็เป็น4บริษัทนะครับที่มีชื่อของคุณพีระพันธ์เนี่ยไป
อืม ครับ
ถือหุ้น
อืม
บางบริษัทอย่างที่บอกว่าก็มีชื่อเป็นกรรมการด้วย
อ๋อโอ้โหน่าสนใจนะ ระพีโสภาไอโสภาขออภัยระพีโสภา
ครับ
จำชื่อบริษัทนี้ไว้ดี
ครับ
นะครับว่าจะเป็น หนึ่งบริษัทที่ทำให้ คุณพีระพันธ์ มีปัญหาทางการเมืองหรือไม่ อันนี้ตั้งเป็นประเด็นนะ
นี่คือหนึ่งเรื่องนะ
ครับ
ที่เขายื่นกัน
ที่ยื่นกัน
และอย่างที่บอกว่าถ้าไปดูในมิติเรื่องของทางกฎหมายเนี่ย
ยังไงฮะมองยังไงครับ
ก็มีแหล่งข่าวทางด้านกฎหมายเนี่ยก็ให้ความเห็นนะ
ครับ
ว่าประเด็นเรื่องของที่ มีการยื่นการจะเปิดช่องให้มีการตีความใน2ประเด็น
อืม
ก็คือเริ่มจากประเด็นการขัดกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเพราะแม้ว่าข้อเท็จจริงคุณพีระพันธ์ได้ทำสัญญาโอนสิทธิบริหารหุ้น
ครับ อืม
ให้นิติบุคคลจัดการแต่ยังไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์หุ้นจริง
ครับ อืมอ๋ อ๋อ
นี่แหละที่ผมคุ้นๆอยู่ว่า
อ่า อ่าฮะ
เคยมีเคสของนายกเคสหลายๆท่าน
อ่าฮะ
คุณอนุทินเอง
อ่าอ่าอ่าใช่
ที่โอนหุ้นตัวสเต็กใช่ไหม
อ่าใช่ของสเตคอนตอนนี้เป็นสเตคอนละ
ไปให้บลจ.
อ่าอ่าที่
เขาเป็นคนจัดการ
ใช่ใช่
แล้วปรากฏว่าก็เป็นชื่อบลจ.ละ
อืม
ที่มาถือหุ้น
อืมใช่ใช่
ในตัวสเตคอน
อ่าใช่
ก็เลยมันก็เลยมีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ
อ่า
พอไม่ได้มีการจริงเนี่ยเท่ากับว่าก็ยังถือหุ้นอยู่ตามข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและมีสถานะเป็นกรรมการในบางบริษัทด้วย
อืม อืมเออคือถือหุ้นก็ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
แต่ผมว่าไฮไลท์อ่ะกรรมการนี่สิ
นี่ไง
ทำไมคุณไม่ลาออกซะล่ะ
หรือเขาอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นธุรกิจอสังหาหรือเปล่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับพลังงานหรือเปล่า
อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเออไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมฮะ
แต่อย่างที่บอกว่า
อ๋อ
ถ้าตีตามกฎหมายอ่ะ
ครับ
มันก็อาจจะขัดต่อมาตรา 187 วรรค 3 ที่ห้ามรัฐมนตรียุ่งเกี่ยวกับบริษัทเอกชน
อืมอืม ถูกใช่เพราะอย่าลืมว่าคุณเป็นหนึ่งในครมนะอ่ะพูดง่ายๆถ้าอสังหาริมทรัพย์ถ้าบอกว่าถ้าบริษัท
ครับ
คุณพีระพันธ์บอกว่าเอ้ยไม่ได้เกี่ยวกับสื่อสมมุตินะถ้าบริษัทนี้ไม่เกี่ยวนะ ต้องดูว่าคุณพีระพันธ์เวลาครมเนี่ยเอาง่ายๆคือมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ ไอ้ที่อะไรนะที่ว่ายกเว้นการจดจำนองอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหม้
อ๋อรับรู หรือเปล่าใช่ไหม
ถ้ารับรู้อ้าวคุณมีผลส่วนได้ส่วนเสียนี่
อืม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 
ถูกป่ะฮะ คุณเป็นกรรมการของบริษัทอสังหาริมทรัพย์
ครับ
แล้วคุณยังลงมติ ให้มีการลด การจดจำนองอสังหาริมทรัพย์
อืม
หรือการโอนอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ถามว่ามีส่วนได้ส่วนเสียไหม
นี่แหละ
อันนี้ผมสมมุติขึ้นมานะผมไม่แน่ใจว่าวันนั้นท่านพีระพันธ์เนี่ยอยู่ในครม.หรือเปล่า
คืออย่างที่บอกว่าแม้ว่า
ครับ
ท่านเอง
อืม
จะไม่ได้เอาตำแหน่งหน้าที่
อืม
มาใช้เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อน
อืม ครับ
อะไรใดๆ
อืมอืม
นะครับแต่อย่างที่บอกว่า มันก็มีเคสตัวอย่าง ที่มันเคย
อืม
เขาเรียกอะไรตกหลุมเหรอ
อืมอืม
ตกม้าตาย
ตรงว่าตายครับ
จากประเด็นเหล่านี้มานักต่อนักแล้ว
อืม เขาเรียกกิ้งกือตกท่อมาเยอะแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วคงจำกันได้สมัยคุณสมัครสุนทรเวชนะ
อ่า
ที่ไปทำตะหลิว <laughs> ตอนนั้นนะ
ครับ
อันนั้นก็โดนเหมือนกันนะคือกรรมการได้เงินเดือนถูกปะ
อืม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 
กรรมการได้เงินเดือนนะ
ใช่
คุณเป็นเหมือนลูกจ้างไง
อ่า
ถ้าจะตีความอีกนะ
ครับ
โอ้ผมว่าหลากหลายนะงานนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าอันดับแรกคุณพีระพันธ์จะ ชี้แจงตรงนี้อย่างไร
อืมอืม
แล้ว ผู้มีอำนาจอย่างศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
ครับ
จะพิจารณาตัวนี้อย่างไรเพราะตอนนี้โอเคแหละข้อมูลทุกอย่างก็ยังไม่ได้ confirm ว่าคุณพีระพันธ์ผิดหรือไม่ผิดนะเราไม่สามารถต้องบอกตรงนั้นได้เดี๋ยวรอดูกระบวนการแต่เราแค่ยกตัวอย่างมาให้ดู
แล้วมันก็มีประเด็นเรื่องของกรณีของพลโทเจรนัยนี่แหละ
ครับ
ที่ก็ถูกตีความอาจจะมองว่ามีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่า
ใช่ อืม
เรื่องของการบริหารจัดการหรือเปล่าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะว่า
ครับ
พลโทเจรนัยในอีกมิติหนึ่งเนี่ยเป็นที่ปรึกษา
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
อ๋อ
แต่ท่านเองก็มีชื่อเป็นกรรมการบริษัท
ถูก
ประมาณ 2-3 บริษัทนะเมื่อกี้
ถ้าดูจากตัวนี้ก็คือ2 บริษัท
2 บริษัท
ก็คือตัวของบริษัทที่ชื่อว่า VP Aerotech กับบริษัท P&S Land and Development
ครับ
อันนี้เป็นกรรมการนะ
ก็เดี๋ยวลองดูนะฮะแต่อีกประเด็นหนึ่งที่คุณพีระพันธ์ล่าสุดเนี่ยมีการไปยื่นกัน
ครับ อืม ครับ อ่า
นั่นคือกรณีเรื่องของถุงยังชีพ
อ๋อถุงยังชีพ
เพราะหลักฐาน
อืม
มันชัด
มันชัด
หลักฐานมันชัดคือภาพมันฟ้องแต่
อ่า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาจะตีความยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปลองดู
อือฮึ อ่าฮะ
แต่อย่างที่บอกว่าก็มีการ
ครับ
ไปโพสต์ใน TikTok
อือฮึ
ของอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
อืมอืมอืม
เป็นถุงยังชีพของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
PTT ครับ
เอาไปแจกกับพี่น้องประชาชน
อือฮึ
แล้วในข้างถุงยังชีพเนี่ย
อือฮึ
มีการแปะสติกเกอร์
อือฮึ
เป็น รูปและชื่อของคุณพีระพันธ์
อ๋อ อย่างนี้ถ้าผมตีความงี้ได้ไหมก็โอเคก็แจกถุงยังชีพท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนี่ปตท.ก็อยู่ภายใต้กระทรวงพลังงาน
ครับ
ก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรนี่คุณจตุพร
มันมีข้อกฎหมาย
อ่าฮะ
ในส่วนนักการเมืองก่อน เรื่องของการ
อ๋อ การให้
ให้และรับ
อ่า อ๋อการให้และรับ
ห้ามเกิน 3,000
อืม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 
อย่างที่บอก
อ่าอ่า
จะถูกตีความลักษณะนั้นไหม
อ่าแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเป็นของปตทคุณก็ใส่โลโก้ปตทไปสิทำไมต้องใส่ชื่อของตัวเองเอารูปไปอีก
นี่ก็คืออีกหนึ่งประเด็น
อ๋อไอ้ตรงนี้ต่างหากที่มันจะเป็นประเด็น
ที่ก็จะถูกตีความในสองเรื่องนะ
อ่า อืมอืมอืมเออ
ถูกไหมฮะ
แล้วมูลค่าถุงยังชีพด้วยนะ
นี่ไงผมถึงได้บอกว่ามันก็จะถูกประเด็นอีกประเด็นหนึ่งคือโอเคถ้าเกิดไม่ผิดเคสของการไปติดสติกเกอร์
ครับ อืม อ่าอ่าอ่า
แต่การให้เกิน 3,000 เนี่ย
เออ
จะโดนหรือเปล่า
เออโอ้โหที่สำคัญ ก็ของปตทแล้วไปติดสติ๊กเกอร์คุณ พีระพันธ์ทำไมฮะ
ครับ
เออปกติก็ไม่ค่อยเห็นคุณพีระพันธ์ไปงานปตทเลยนะ เออครบรอบครั้งแล้วน่ะ45 ปีก็ไม่เห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไปเลยนะ
ครับ
มีแต่นายกรัฐมนตรีคุณคงจำกันได้ยุคของคุณเศรษฐาทวีสินไง งานใหญ่ของปตทนะ รัฐมนตรีที่กำกับปตทไม่ไปแต่นายกรัฐมนตรีไป เออนะก็แต่ว่าเวลาแจกเงินแจกถุง
ครับ
เอาโลโก้ของตัวเองไปติดในถุงของ เอารูปของตัวเองไปใส่ในถุงของเขา
ก็อาจจะบอกว่าด้วยความห่วงใยอะไรก็ว่ากันไป
เออ อ๋อ
ถึงผู้ประสบภัยแต่อย่างที่บอกว่าถ้าไปดูในแง่กฎหมายเนี่ยมันอาจจะถูกตีความ
อ๋อ อ่า อือหือ
ไปในทางขัดต่อกฎหมาย
อืม
หรือเปล่า
อ่าอันนี้
นี่คือ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งนะครับ
อืมโอ้โห
ที่ถูกยื่นไปนอกเหนือจากเรื่องของการถือหุ้นละ
อ่าทั้ง เออนะครับถือหุ้นเป็นกรรมการแล้วก็ไอ้จดทะเบียนแบบครอบจักรวาล
ครับ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็แจกถุงอันนี้ก็ถือว่าณเบื้องต้นเป็นการรายงาน ข้อมูลนะอันนี้ก็ยืนยันว่า ณตอนนี้คุณพีระพันธ์ยังไม่ได้ ผิดในข้อใดๆนะแต่ถูกหยิบยกขึ้นมาว่าอาจจะเข้าข่ายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็รอหน่วยงานที่เขากำกับดูแลเขาตรวจสอบดีกว่า
ครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยทางด้านคุณสนธิยานะครับจะไปยื่นที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล
นะฮะว่าจะยังไง ครับ อือฮึ อืม
ให้นายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับเพื่อปรากฏกรณีการถือหุ้นแล้วก็การเป็นกรรมการบริหารใน4 บริษัท
อืม อือฮึ ครับ
ของคุณพีระพันธ์นะครับว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อพรบการเลือกตั้ง
ครับ อือฮึ
สสและฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงเพื่อให้นายกรัฐมนตรีตรวจสอบและดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นการเร่งด่วนด้วย บ่ายโมงเดี๋ยวเขาจะไปยื่นเรื่องที่
อืม โอ้ น่าคิดนะน่าคิดนะ
ทำเนียบ
โอ้ผมเป็น นายกอุ๊งอิ๊งผมก็คิดเยอะนะ
ครับ
ถ้าโดนแบบนี้เดี๋ยวจะโดนซะเลยสิ ในฐานะคนตั้งถูกไหม
เพราะใช่มันเคยมีเคสมาแล้วไง
อือฮึ เคยมีเคสคุณเศรษฐาก็โดนมาแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอือฮึ
ครับ อ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นข้อเท็จจริงเป็นแฟกต์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็
ครับ อือฮึ ครับ
ถ้า ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือคุณพิพันธ์เองก็อยากชี้แจงเราก็ยินดีนะ
ยินดีฮะยินดีฮะ
ก็ ชี้แจงได้นะครับกับประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะอย่างที่บอกว่า
ใช่ ครับ
มันก็เป็นประเด็นข้อกฎหมาย
อือฮึ
ที่มันมีกฎหมายมันชัดอยู่แล้ว
อืมอืม
แล้วมันก็มีเอกสารที่มันต้องถูกอธิบายความกันต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วนะครับ